วันนี้นะคะสำหรับ Pick a Card นะคะ วันนี้ไพ่อยากที่จะบอกอะไรเรื่องความรักของคุณสำหรับท่านที่อยากจะทราบเรื่องความรักของคุณนะคะ ลองหลับตาตั้งจิตอธิษฐานเลยนะอันนี้คือกองที่หนึ่งกองที่สองกองที่สามและกองที่สี่นะคะค่ะลองหลับตาตั้งจิตอธิษฐานนะคะ แล้วเราจะมาเปิดความหมายของไพ่กันนะคะ ครูซูซี่ให้เวลาในการตัดสินใจนะคะห้าวินาทีนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ห้าโอเคเรามาเริ่มกันสำหรับกองที่หนึ่งนะคะ กองที่หนึ่งถามว่าเรื่องความรักของคุณเป็นยังไงบ้างนะตอนนี้นะความรักของคุณนะคุณก็ยังเหมือนแบบว่าเฮ้ยนะตัวคุณนะยังเสียใจอยู่กับอดีตจนถึงขั้นที่ว่าเฮ้ยฉันจะไปทำของฉันจะไปติดต่อหมอ หมอนู่นหมอนี่ให้ทำของให้คนรักกลับมาดีไหมไม่ดีนะ ไม่ดีนะเพราะจริงๆแล้วในเวลาที่เราทำอะไรที่มันเกี่ยวกับสิ่งที่มันไม่ดีหรือทางดำสายดำอะไรก็ตามมันจะมีผลกระทบต่อต่อมาภายหลังนะเพราะฉะนั้นนะบางทีเขากลับมาก็จริงแต่ถามว่าในเมื่อใจเขาไม่ได้อยู่แล้วอะเราจะทนอยู่แบบรู้สึกเราเองอะรู้อยู่แก่ใจว่าเขาใจเขาไม่ได้อยู่มันเหมือนว่าทำให้เราเองก็รู้สึกแย่เขาเองก็เหมือนมีความสุขปลอมๆอะเพราะฉะนั้นนะคะก็ไม่แนะนำเนาะต่อมาค่ะกองที่สอง มาน้อย เอ่อกองที่สองนะคะสำหรับท่านที่เลือกกองที่สองเอ่อณตอนนี้นะคะในเรื่องความรักอาจจะมีการที่ได้จบความสัมพันธ์ต่างคนต่างเดินนะเออแต่ตัวคุณนะรู้แล้วว่าคุณจะกลับมารักตัวเองนะเพราะตัวคุณจริงๆแล้วว่าก็ไม่ได้เก๊นะคะมีสิ่งดีๆมากมายกลับมารักตัวเองกลับมาทำตัวเองให้เฉิดฉายนะคะปลูกสิ่งดีๆแล้วเรามีเป็นคนที่มีเสน่ห์อยู่แล้วนะคะกลับมาดูแลตัวเองเนาะประมาณนั้นนะคะต่อมาค่ะ กองที่สาม กองที่สามเรื่องความรักของคุณความรักนะตอนนี้ดูเหมือนจะดีนะคะคุณก็รู้สึกว่าเจอคนที่คุณรู้สึกว่าใช่อะแต่มันเหมือนว่ามันก็มีปัญหากระทบกระทั่งทะเลาะกันนะคะถ้ามีไพ่ใบนี้ขึ้นแนะนำนะคุณก็พยายามที่จะทำบุญนะถวายสังฆทานหรืออะไรให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่คุณอาจจะเคยละเมิดเคยทำผิดไม่ว่าจะด้วยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจนะคะเออเพื่อที่ว่าหลายๆอย่างมันอาจจะดีขึ้นนะคะทำพยายามทำบุญอาจจะถวายสังฆทานปล่อยนกปล่อยปลาหรือเอ่อปล่อยปลาหน้าเขียงอะไรพวกนี้ด้วยนะคะก็ยิ่งดีเนาะประมาณนั้น ต่อมาค่ะ กองที่สี่ค่ะกองที่สี่ความรักของคุณนะตอนนี้นะคะคุณเริ่มรู้สึกว่าความทุกข์อะความรักที่คุณเจออะบางทีอะมันอาจจะมีความทุกข์แหละแต่คุณเริ่มรู้สึกว่าเออมันก็มันก็มีสิ่งดีๆที่มันทำให้คุณอะเข้มแข็งเนาะหรือว่าการที่คุณได้ได้กลับมาดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะกลับมาดูแลสุขภาพมากขึ้นเพราะฉะนั้นนะคะความรักนะตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณอยู่ในจุดที่คุณแฮปปี้อะนะคะประมาณนั้นเนาะโอเคค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็มาเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ